กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะรวมเกมอนิเมะนะ เนี่ยตามนี้เลยนะครับผมเหมือน Jump Force สมัยก่อนแต่มันเป็นแนวนอนนะอันนี้เป็นแนวตั้งนะ ไม่รู้ว่าปรับระบบ control จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวปรับให้ดูตอนสุดท้ายแล้วกันนะอันนี้มาดู gameplay กันก่อนนะเป็นเซิร์ฟเวียดนามนะครับผม ตามนี้เลยนะ แล้วก็ตั้งชื่อนะผม ตั้งชื่ออะไรก็ตั้งป้ายนะ เนี่ยมันจะเป็นแนวตั้งนะครับผม มันจะเปิด global แต่ว่าเซิร์ฟเวียดนามมาก่อนนะ เนี่ยจะมีวันพีซจะมีดราก้อนบอลมีอะไรอีกไม่รู้นะฮะเยอะแยะไปหมด นารูโตะก็มีนะครับผม เหมือน Jump Force สมัยก่อนนะฮะ มาถึงก็ให้เปิดกาชาฟรีเลยครับผม อันนี้ย้ำนะเป็นเกมใหม่ล่าสุดไฟ APK เนาะ ได้อุซบมาก่อนแล้วนะฮะ เห็นเขาว่าแจกด้วยนะ แต่ไม่รู้แจกอะไรนะฮะ นี่รับของไปก่อน <laughs> มาถึงมันก็ให้เราอิสระเลยนะฮะรับของเลย นะผมรับของอันนี้เปิด10ฟรี ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ได้ตัวนี้ตัวเดียว เฮ้ยไม่ได้ว่ะ อันนี้ล่ะ นี่ฮะกล่องของขวัญ ไม่มีอะไรอันนี้นะฮะ ก็เก็บให้หมดนะฮะจุดแดงๆนะผม อันไหนของฟรีเก็บได้ก็เก็บนะอันนี้เก็บไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไป โอเค อันนี้ได้500เพชรวันแรกนะฮะ วันที่2ได้หนวดขาวเลยนะ วันสุดท้ายได้เซลล์นะฮะ7 วันได้อันแรกก็เป็น600อันนี้ล่ะ อันนี้หมุนฟรี ไม่มีสักชิ้นนะฮะ ตั้งค่ามีอะไร ไม่มีอะไรนะฮะ มีจะใส่ gift code นะครับผม ไปลอง gameplay จดหมายนะฮะ มีอั่งเปามาให้นะฮะ อ๋อนี่ไงจดหมายนะฮะมีใบมาให้นะฮะ10 ใบ โอเคแจก10 ใบอยู่นะไปเปิดกระชานก่อน เปิดตรงไหนวะ เฮ้ยตะกี้ผมเห็นกระชา10 ใบ เปิดตรงนี้นะครับผม ใช่ไหมวะ ไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็นตั๋วอะไรสักอย่างไม่ใช่นะเปิดกระชาตรงไหนวะ มีเปล่า อันนี้เอาตัวละครออกมาใช้นะฮะ อันนี้ตัวละครออกมาใช้ เปิดกาชา ยังไม่ถึงมั้งนะฮะ เดี๋ยวเราลองเล่นไปก่อนแล้วกัน เนี่ยมีโงกุลมี อะไรนารุโตะประมาณอยู่3เกมนี่มั้งนะฮะ เนี่ยเห็นมีอยู่3เกมนี้นะฮะผมวันพีซ นารุโตะโงกุลนะฮะ3เกมนี้3เรื่องนี้นะฮะ ประมาณนี้ เปิดกระชามันอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง ทำไมเปิด10ครั้งไม่ได้วะตู้นี้ ต้องหาตู้นะครับผม นี่ไงตู้แจก10ใบ อ้าว ของแจกมันมาให้เราอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะต้องดูในกระเป๋าก่อนนะฮะเรามีของแจก เนี่ยใบธรรมดา20ใบแล้วก็ ใบอันนี้10ใบ อ๋อจะเปิดได้ต่อเมื่อเลเวล20นี่มันเขียนเลยเห็นไหม ด่า20หรือนั่น20นี่แหละนะฮะ เวรกรรมนะไปเล่นด่านเรื่องก่อน ไหนๆก็เอานี่มาช่วย เราก็เอาพระเอกก่อนแล้วกันนะครับผมใส่ อ้าวยังใส่วุฒิไม่ได้ด้วย ยังทำอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้ใจเย็นนะบวกได้แต่ เลเวลอย่างเดียวนะครับตอนนี้ นี่บวกได้แต่เลเวลอย่างเดียว อาวุธยังใส่ไม่ได้นะฮะนี่ ยังไม่มีนะเรายังไม่ได้เล่น ก็ ไปครับทำตาม quest นะอั่งเปารับไปนะครับผม นี่ฮะไปโลดเนี่ย ไปโลด ก็ภาพโอเคเลยนะ เดี๋ยวต้องท้ายคลิปจะปรับแนวนอนดูว่าได้ป่ะ ก็ทำตาม quest ที่เขาแนะนำนะฮะนี่ อันนี้มันให้ใส่อาวุธแล้วนะเห็นไหม โอเค นี่ประมาณนี้ เป็นภาษาเวียดนามนะครับผม ก็ idle เกมใหม่ล่าสุดนั่นแหละนะภาษาเวียดนาม นี่ก็ เล่นต่อไป เกมนี้มันแจก VIP 3 นะ แจก VIP 3 ก็ไม่ต้องถามผมนะว่า มันรับตรงไหนมันแจกเลยครับผม เดี๋ยวต้องไปดูที่ ตั้งค่าหรือรับของอ่ะมันจะมี VIP นะให้เราอ่ะซื้อถึง VIP 3 ได้นะ ก็ถือว่ายังดีนะที่มันแจกนะ ปกติเกมใหม่ๆไม่แจกนะอันนี้เพิ่งมีอยู่6เซิร์ฟเองนะฮะ เนี่ยเห็นไหมข้างบนเขียน VIP 3 แล้ว แต่เนี้ยเราต้องกดมาที่ VIP เราจะซื้อไหมเนี่ยนะฮะ เนี่ยซื้อไหมผมซื้อไปแล้ว1นี่ ซื้อไปแล้ว3หมดเกลี้ยงนะฮะ ก็มาซื้อตรงนี้แล้วกันนะฮะ อ้าว ไปไงอ่ะ ไม่ให้ไปวะ อะไรของมันวะเนี่ย อ้าวผมไปต่อไม่ได้นะเนี่ยถ้าผมทำอะไรไม่ได้นะ อะไรวะ งานหยาบแล้วเนี่ย ทำไมเจอไม่ได้อะงง อ๋อต้องทำ เล่นตาม quest ขวามือนี่เลยครับผมเชื่อผมเนี่ย ข้ามขั้นไม่ได้ นี่ฮะได้โงกุลมาแล้วนะฮะ มาเบ่งซุปเปอร์ไซย่าอันตินะฮะ เนี่ยกดตรงเนี้ย นะฮะที่มันวิบวิบวับวับเนี่ย แล้วก็ ไปเลยนะครับผม นี่จะมีโงกุลคอยปล่อยถ้าไม่ตายนะผมว่าเกมนี้ทำไม่ค่อยได้เรื่องเท่ากับ Jump Force นะ Jump Force ดีกว่า Jump Force หลากหลายกว่าเนี่ยอันนี้มีแค่3เรื่องเอง มีดราก้อนบอลมีวันพีซเนาะแล้วก็มี อะไรอีกวะ3เรื่องอะนารูโตะนะฮะ แล้วเป็นภาษาเวียดนามด้วยนะนี่ได้บูม่ามานะ บูม่าน่าจะเป็นตัวฮิว งงกับภาษาว่ะ อ่ะต่อไปครับผม อันนี้เป็นกล่อง AFK สามารถรับได้ ผมยังไม่รู้เลยไอ้ดราก้อนบอลข้างบนมันทำอะไร เนี่ยโงกุลที่อยู่ข้างบนน่ะ ต่อไปครับผม ก็เดินทั่วๆไปนะไม่มีอะไรจัดรูปแบบได้อันนี้ได้นะฮะ ดูบัฟได้นะฮะจัดรูปแบบได้ตามเลเวลนะฮะ เก็บของได้นะครับผม ทั่วๆไปทำตาม quest นะฮะวิ่งไปเรื่อยๆ มันเอาการ์ตูนมาหลอกขายนะฮะ คนที่จะเล่นก็คือแฟนคลับของ3เรื่องนี้เนาะประมาณนั้น แต่มันเป็นเซิร์ฟเวียดนามไง ถ้ามีภาษาไทยคนคงจะเล่นนะ เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวียดนามนะฮะ มันก็เลยสื่อสารยากหน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะผมเห็นมันมีทั้ง iOS Android นะฮะ เล่นได้ไหมไม่รู้หรือเปล่านะฮะ iOS cutscene ก็โอเคเลยนะแต่ว่า ภาษาเป็นอุปสรรคนะเนี่ยไม่มีเปลี่ยนภาษา ผมลองทำ rotation control ดูนะฮะ เดี๋ยวลอง rotation control ดูนะผม โอเคทำแล้ว แล้วก็ ลองเข้าเกมอีกทีหนึ่งนะฮะ แนวนอนให้ไหม นอนว่ะแต่นอนแบบแตกสลายเลยอะ เฮ้ย นอนว่ะ เอออันนี้ทำได้เว้ย เออเล่นได้ไม่เหมือนไอเกมนั้นนะเล่นไม่ได้ภาษาไทย นอนแปลกๆอ่ะ เนาะ เนี่ยมันนอนแล้วมันนอนแปลกๆนะฮะ เนี่ยมันจะหาปุ่มกลับไม่เจอ ชิบหายแล้ว ได้อยู่ปุ่มกลับแล้วก็กด X นะ นี่ ก็อยากเล่นแนวนอนก็ rotation control นะพิมพ์มา ไปพิมพ์ใน Google โหลดมานะฮะ rotation control นะฮะ ทำเป็นแนวนอนได้ ก็ไม่ได้แย่นะ พอทำแนวนอนได้ก็โอเคอยู่นะ แต่มันจะแม่งๆอยู่นะ ก็ยังดีกว่าแนวตั้งประมาณนั้น ถ้าใครใช้มือถือก็ rotation control pro นะฮะ อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สรุปแล้วก็ทำแนวนอนได้เหมือนกันนะฮะ ไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ